กลับมาอีกครั้งนะครับกับงาน ThinkofLiving Condo Expo 2016 งานมหกรรมคอนโดมิเนียมจาก thinkofliving.com
คุณผู้ชมจะได้พบกับคอนโดต่างๆจากผู้ประกอบการชั้นนำก่อนที่จะหมดมาตรการลดหย่อนค่าโอนจากทางรัฐบาลนะครับ
ใช่แล้วครับ และเตรียมตัวพบกับหนังสือเล่มใหม่จากทีมงานของ ThinkofLiving ได้ภายในงานอีกเช่นเคย แล้วมาเจอกับพวกเราได้ที่งาน Think of Living Condo Expo 2016 25-28 กุมภาพันธ์นี้ชั้น 1 สยามพารากอน
แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมวิโสครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่บนถนนประชาราษฎร์สาย 2 นะครับผมซึ่งอยู่ระหว่างแยกเตาปูนกับแยกบางโพนะฮะและข้างหลังของเราก็คือโครงการ The Tree Interchange จากพฤกษาเรียลเอสเตทครับ
คุณผู้ชมครับในย่านนี้หลังจากมีแนวรถไฟฟ้าซึ่งกำลังสร้างกันอยู่เนี่ย
ครับผม
ทำให้เราเห็นว่ามีโครงการคอนโดมิเนียมเกิดใหม่ขึ้นในย่านนี้เยอะแยะมากมาย
ใช่เลยฮะ
ซึ่งโครงการส่วนใหญ่จะเกาะแนวรถไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
โครงการ The Tree Interchange เนี่ยจะแตกต่างจากโครงการทั่วไปนิดหน่อยอยู่ตรงที่ว่าถัดจากโครงการไปเนี่ยมันมีอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ที่กำลังสร้างอยู่
ครับ
ซึ่งบริบทนี้สำคัญนะคุณผู้ชมอันเนื่องมาจากว่าโครงการรัฐสภาเนี่ยเขากำหนดขอบเขตแนวการสร้างห้ามสร้างตึกสูง
ครับ อืม
รายรอบอาคารอยู่
อ
ดังนั้นเนี่ยื
ม
ไอตัวโครงการเนี่ยที่ดินของเขาเนี่ยมันอยู่ติดขอบที่สามารถสร้างตึกสูงได้พอดี
อืมครับผม
ดังนั้นเนี่ยบริบทตรงนี้สำคัญตรงที่ว่ามันจะไม่มีตึกสูงไม่มีตึกใดๆเนี่ยมาบดบังทัศนียภาพของอาคารในทางด้านที่ไปหันไปทางอาคารรัฐสภาเลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีผลต่อรูปแบบของการออกแบบโครงการนี้เพื่อให้ได้รับวิวอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะเปิดโล่งพอสมควรนะครับ
ครับผม ครับผม
ตัวโครงการเนี่ยเพิ่งเสร็จคุณผู้ชมเดี๋ยวเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูกันว่าเขาออกแบบมาและเขาจัดออกมาเป็นยังไงบ้างไปกันเลยครับ
ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะพาไปดูกันในวันนี้คือโครงการ The Tree Interchange จากพฤกษาครับ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนประชาราษฎร์สาย 2 นะครับ ซึ่งเป็นถนนเส้นสั้นๆในย่านบางโพ ถึงจะเป็นถนนเส้นเล็กๆ แต่ตรงนี้กลับมีรถไฟฟ้ามาตั้งอยู่ถึง 2 สถานีนะครับ นั่นก็คือสถานีบางโพ และสถานีเตาปูนครับ ที่เป็นสถานี interchange ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน และรถไฟฟ้าสายสีม่วงโดยที่โครงการ The Tree Interchange จะตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างสถานีทั้งสองนะครับ แต่จะอยู่ใกล้กับสถานีบางโพมากกว่า โดยมีระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 300 เมตร แต่ก็อยู่ห่างจากสถานีเตาปูนประมาณ 500 เมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระยะเดินเท้าทั้งคู่ ส่วนตัวโครงการจัดออกมาเป็นคอนโด high-rise 2 อาคาร โดยแยกโครงการแยกนิติกันนะครับ มีตึก A สูง 40 ชั้น มีจำนวนห้อง 1,085 ยูนิต พร้อมที่จอดรถ 50% นะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 7 ไร่ครึ่ง ส่วนตึก B สูง 39 ชั้น 639 ยูนิต ที่จอดรถ 60% ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 4 ไร่ครึ่ง รวม 2 อาคารจะมียูนิตทั้งหมด 1,734 ยูนิต บนที่ดินขนาดทั้งหมด 12 ไร่ครับ ด้วยความที่เป็นตึกสูงเกาะแนวรถไฟฟ้าและมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โครงการนี้มีประเด็นเรื่องทำเลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณทิศใต้ของโครงการจะเป็นที่ตั้งของสัมปายะสภาสถาน หรือว่ารัฐสภาแห่งใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่มีรัฐสภาแห่งใหม่มาตั้งอยู่ตรงนี้ทำให้ที่ดินบริเวณรอบๆของตัวรัฐสภาถูกจำกัดในเรื่องของความสูงอาคารเอาไว้นะครับทำให้ค่อนข้างที่จะการันตีได้ว่าโครงการนี้จะสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำทางทิศใต้ของโครงการได้ แล้วก็จะมองเห็นสัมปายะสภาสถานด้วย โดยที่ว่าในอนาคตจะไม่มีตึกไหนๆที่จะสามารถขึ้นมาบังวิวของโครงการเลยนะครับ และตอนนี้โครงการก็สร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้ว เราจะไปดูกันว่าของจริงเขาจัดออกมาเป็นแบบไหนไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้เราก็ดูภาพรวมคร่าวๆของตัวโครงการกันไปแล้วเนอะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินดูของจริงว่ามันเสร็จแล้วมันเป็นยังไง
อืม อืม
เราเริ่มจากเรื่องของระบบ Security ของที่นี่ก่อน
ครับผม
ที่นี่เขาจะมีทาง Access เข้าออกแค่ทางเดียวนะก็คือจะยึดติดกับถนนประชาราษฎร์สาย
อืม
2 อันนี้
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตึก A หรือตึก B จะต้องมาผ่านเข้าออกตรงนี้เสมอนะครับก็จะมีรปภ.คุมอยู่ตรงนี้เป็นหลักก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราจะเข้าตึกเนี่ยเราจะต้องแยกวิ่งเข้าตึกแยกกันซึ่งก็จะมีป้อมรปภ.แยกต่างหากอีกนะครับ
ครับ ด้วยความที่ว่าของตึกของที่นี่2ตึกตึก A B เนี่ยเขาจะแยกนิติกันนะฮะก็จะมีทางเข้าแยกส่วนกันนะครับ
ใช่ ใช่แล้วเขาจะมี CCTV ติดอยู่กระจายอยู่ทั่วโครงการเลย
ครับผม
ก็เวลาใครผ่านเข้าออกอะไรยังไงต่างๆเนี่ยก็จะได้มีกล้องจับภาพไว้ตลอด
อืม อืม
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินดูว่า Facility ระหว่างแต่ละตึกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยนิดเดียวเนี่ยเราจะเจอตึกแรกก็คือตึก B ก่อนนะ
ครับผม
คือตัวตึก B กับตึก A เนี่ยมี Facility แยกกันหมดเลยนะครับตึก
อืม
B เนี่ยเขาก็จะมีล็อบบี้ของเขานะครับแล้วมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสอะไรของเขาเนี่ยอยู่ที่ชั้น
อ
8 ส่วนืด้านบนสุดของเขาเนี่ยเขาก็จะมี
ม ครับ
sky lounge แยกชุดของเขาเองต่างหากอีกชุดหนึ่ง
แล้วอย่างนี้คนตึก A มาใช้ตึก B หรือตึก B ไปใช้ตึก A ได้ไหมครับ
ก็ไม่ได้นะเพราะว่าลูกบ้านเนี่ยเขาจะแยกมีคีย์การ์ดแยกกันต่างหากหมดเลยนะครับแต่การมี
อืม ครับ
sky lounge ด้านบนเนี่ยมันเป็นการออกแบบของเขาเพราะว่าวิวของที่นี่มันค่อนข้างที่จะสวย
อืม
เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเห็น city view เห็นวิวแนวราบอะไรต่างๆเยอะค่อนข้างเยอะพอืสมควรดังนั้นทั้งสองตึกเนี่ยจะมี
อ ม
sky lounge ทั้งคู่
ครับ
ลูกบ้านที่อยู่ในชั้นหรืออยู่ในห้องที่มันแบบวิวไม่ได้สวยมากถ้าอยากจะดูวิวก็ขึ้นไปดูวิวด้านบนได้
อ
ส่วนพื้นืที่ที่เป็นพื้นที่ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็น
ม
shop นะคุณผู้ชม
อืมครับ
shop หลักๆเนี่ยจะอยู่แถวๆตึก B เป็นหลักเลย
อืม
ตึก A จะมี shop อยู่แค่ shop เดียว
ครับ
ส่วน Facility ตึก A เป็นยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูดีกว่า
ไป
คุณผู้ชมอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะว่า Facility ของที่นี่มันแยกชุดกันระหว่างตึก A กับตึก B
ครับผม
ตัวตึก A เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาเดินดูนะ
อืม
คือรูปแบบการวาง Facility ของที่นี่มีตั้งแต่ชั้น G ชั้น 1A
ครับ
แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของเขาคือชั้น Sky Lounge
ครับ
เราเริ่มต้นจากชั้น G ก่อน ชั้น G อ่ะ
อืม
วิธีการใช้ของเขาเนี่ยคือขับรถมา drop area อยู่ตรงนี้ แล้วเขาจะแยก
ครับผม
Facility ออก 2 ด้าน ด้านนู้นจะเป็นส่วนของล็อบบี้ก็ส่วนขึ้นตึก แล้วก็มีอาคารจอดรถอยู่ทางมีส่วนจอดรถอยู่ทางด้านนู้น
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นไปทางสวนแล้วก็จะมีที่จอดรถที่อยู่ชั้นล่างอีกนิดหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินดูดีกว่าว่า Facility ที่ส่วนที่เป็นส่วนของสวนกับส่วนที่ไปทางสวนมันมีอะไรบ้างไป
อืม
คุณผู้ชมพื้นที่โซนนี้เขาจะจัดเป็นพื้นที่โซนเรียกว่าโซนใช้งานอเนกประสงค์ก็ได้
ครับ อืม
มันจะมีส่วนของห้อง meeting room มีส่วนของร้านค้า มีส่วนของห้องเด็กนะ
ครับ
เอาเด็กมาปล่อยตรงนี้ได้ติดแอร์นะครับ
เอาเด็กมาปล่อยให้มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้เหรอพี่
ยังไงก็อยู่ในห้องนี้แหละไม่หายไปไหนหรอกนะครับแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์นะครับ
ครับ
ซึ่งมันจะเชื่อมโยงขึ้นไปส่วนของฟิตเนสด้านบนด้วย
อืม อ่า
ถัดไปก็จะมีห้องน้ำแยกหญิงชาย แล้วเดินไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นสวน เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินไปดูสวนเขาดีกว่าไป
ไป
คุณผู้ชมที่ผมบอกว่าสวนเนี่ยเป็นไฮไลท์ของพื้นที่ Facility ชั้น G เพราะว่า
ครับผม
พื้นที่สวนมันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่มากประมาณ3ไร่
3 ไร่เลย
ใช่ ซึ่งเขาจะจัดเป็นสวนต้นไม้ใหญ่
นะฮะ
ๆ เลย วันนี้เรายังไม่เจอว่าต้นไม้มันให้ร่มเงาอะไรมาก
ครับผม
เพราะว่าเขาเพิ่งเอาต้นไม้มาลง
อืม
แต่อีกสัก
ครับ
2 ปีเนี่ยต้นไม้พวกนี้มันจะให้เงาที่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมาก
แล้วข้างหลังมันก็จะเป็นจัดเป็นม้านั่งเอาไว้นะครับ
ใช่ มีพื้นที่นั่งเล่นมีสนามบาสอยู่ในนี้ด้วย
มีศาลาด้วยนะฮะ
ใช่แล้วก็รายรอบสวนเนี่ยเขาทำเป็น jogging track วิ่งรายรอบนี้ได้ ซึ่งก็มีระยะวิ่งหลายร้อยเมตรอยู่คุณผู้ชม
ครับผม
อันนี้จะเป็น Facility on ground ชั้น G เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดู
อืม
up ขึ้นมาหน่อยนึง เป็นชั้น 1A กันบ้างว่าเขามีอะไรบ้างไป
ไป
คุณผู้ชมเราเดินขึ้นมาจากทางสวนเนี่ยก็จะมาเจอสวนที่มันเป็นส่วน
ครับผม
พื้นที่ด้านบนที่เป็นชั้น 1A นะครับ
อืม
ซึ่งชั้นนี้เป็นชั้น Active Zone มากๆ ก็คือจะเป็นตัวฟิตเนสอยู่ทางด้านนี้
ครับ อืม
ฟิตเนสเนี่ยมีอีกด้านบนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฟิตเนสด้วยเหมือนกัน
สามารถเดินบันไดขึ้นตรงนี้ไปได้นะฮะ
ใช่ส่วนทางนี้จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เป็นส่วนของสระว่ายน้ำ
อืม
ตัวสระว่ายน้ำจะเป็นสระว่ายน้ำที่ยื่นออกไปในสวน เวลาเราว่ายน้ำเราก็จะเห็นวิวสวนอยู่ทางด้านนู้นด้วย
แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นรอบๆนะครับ
ใช่ ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทางเชื่อมไปส่วนของล็อบบี้กับที่จอดรถซึ่งอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดู
ไปฝั่งนู้นกัน
คุณผู้ชมเราเดินลงมาจากชั้น 1A นะซึ่งมันจะเป็นบันไดเชื่อมขึ้นไปชั้น
ครับ
1A เดินไปส่วนที่เป็น facility ด้านบนเมื่อกี้ที่พาคุณผู้ชมไปดูส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้เวลาแขกไปใครมาเราก็มานั่งคุยกันพักเจอพักรอกันตรงนี้
อืม
ซึ่งเขาจะมี reception area อยู่ทางด้านนู้นนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโถงลิฟต์ซึ่งการจะเข้าไปเนี่ยต้องมีคีย์การ์ดแปะปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปดู
อืม
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินขึ้นไปดู facility ด้านบนที่เป็นไฮไลท์ข้างบนของเขานั่นก็คือ Sky Lounge นะไปกันเลย คุณผู้ชมกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 40 แล้วเดินขึ้นมาอีก1 step จะเจอชั้น 41 ซึ่งก็จะเป็นส่วนของ
ครับผม
Sky Lounge ของเขาคุณผู้ชม
อ่า
ตัว Sky Lounge ของเขาเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น2ฟลอร์นะ
ครับ
ฟลอร์ล่างจะเป็นฟลอร์แบบ outdoor
อืม
นั่งเล่นชิลๆตากแดดตากลมกันไป
ครับ
ชมวิวท้องฟ้าด้านบนได้
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยจะใช้ Sky Lounge อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
ครับ
ตัวนี้จะเป็นห้องติดแอร์นั่งเล่นสบายๆชมวิวในห้องแอร์เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกัน
อ่า ไป
พื้นที่ด้านบนที่เขาจัดมาเป็นห้องแอร์เนี่ย
ครับผม
มันก็นั่งสบายนะก็คือเขาจัดแยกโซนที่นั่งให้เห็นวิวทั้งสองด้าน
อืม
ส่วนที่เป็นส่วนของไฮไลท์ด้านบนตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นเหมือนกับตัว pantry ตรงนี้ที่มีพื้นที่นั่งเล่นจัดปาร์ตี้ได้
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของ pantry แบบล้างนู่นล้างนี่ได้ซึ่งต่อไปก็จะมีตู้เย็นมีอะไรมาตั้ง
รอบๆก็จะเตรียมระบบน้ำระบบไฟติดตั้งไว้หมดแล้วนะครับผม
ดังนั้นเนี่ยในนี้เราจัดปาร์ตี้ได้นะ
ใช่
ซึ่งถ้าไม่พอเนี่ยยังมีพื้นที่ outdoor อีก
อืม
คุณผู้ชมพื้นที่ outdoor ตรงนี้มีความสำคัญพอสมควร อันเนื่องมาจากว่า เวลาเปิดออกมาเนี่ย ที่รับวิวของมันจะเป็นวิวส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา ค่อนข้างที่จะเห็นได้ไกล
ครับ
โดยที่ทางฝั่งนู้นเนี่ยเราจะมองเห็นรัฐสภาแห่งใหม่อย่างชัดเจนตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะ
อืม
ตัวรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยในวันที่เขามีงานเฉลิมฉลองนู่นนี่นั่นกันเนี่ยมันจะมีการเฉลิมฉลองประดับไฟยิงพลุอะไรต่างๆเนี่ยลูกบ้านก็สามารถออกมาในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มานั่งชมวิวชมอะไรจากตรงนั้นนี้ได้นะครับคุณผู้ชม
ใช่
และนี่ก็จะเป็นส่วนของ Facility ของเขาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูห้องตัวอย่างเขาบ้างกันก่อนไป
ไปกันเลยครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับงาน Think of Living Condo Expo 2016 งานมหกรรมคอนโดมิเนียมจาก thinkofliving.com
คุณผู้ชมจะได้พบกับคอนโดต่างๆจากผู้ประกอบการชั้นนำก่อนที่จะหมดมาตรการลดหย่อนค่าโอนจากทางรัฐบาลนะครับ
ใช่แล้วครับ และเตรียมตัวพบกับหนังสือเล่มใหม่จากทีมงานของ Think of Living ได้ภายในงานอีกเช่นเคย แล้วมาเจอกับพวกเราได้ที่งาน Think of Living Condo Expo 2016 25-28 กุมภาพันธ์นี้ชั้น 1 สยามพารากอน
แล้วเจอกันครับ คุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมมาดูห้องตัวอย่างแบบ two bedroom กันนะ
ครับผม
ห้องนี้จริงๆอ่ะจะบอกว่ามันจะเป็นห้อง type ที่มันใหญ่หน่อยแต่ในความเป็นจริงอ่ะที่นี่เขาจะมีห้องที่เป็นแบบ
ครับ
one bedroom ซะเยอะเลยนะครับ
อืม
ตัวห้องเนี่ยจะเป็นห้องขนาด 58 ตารางเมตร
ครับ
ขายแบบ partly furnished ก็คือให้เฟอร์พวกเฟอร์ในครัวแล้วก็พวกสุขภัณฑ์แล้วก็แอร์เท่านั้นเอง
อืม ครับผม
อย่างอื่นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสเขาก็แค่ทำมาให้ดูว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง
ตัวห้องจะเป็นขนาด 58 ตารางเมตรนะครับ ความสูงพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ 2 เมตร 55 ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจัดกันยังไงนะ
ครับ
คือเดินเข้ามาเนี่ยให้ดูก่อนประตูเขาก็เป็นประตูขนาดประตูไม้มาตรฐานธรรมดานะคือไม่ได้
อืม
oversize อะไรต่างๆก็แบบนี้บางคนอาจจะไปติด
มือจับก้านโยกนะครับ
digital door lock เพิ่มก็ติดได้
อืม
ส่วนตรงนี้มันเป็น space ที่ว่างไว้จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรให้
ครับ อืม
ผนังเนี่ยเขาจะได้เป็นวอลเปเปอร์แบบนี้นะคุณผู้ชม
อืม
ส่วนตรงนี้เขาติดมาเป็นตู้แขวนผนังมาให้ดูแบบนี้
ครับผม
เป็นตู้ที่แบบเราไว้ใส่พวกรองเท้าใส่ของจุกจิกจีปาถะอะไร
อืม
แต่จริงๆตู้แบบนี้ผมว่ามันดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปทำเองอะทำแบบนี้ก็ดีเพราะว่ามันจะมี space เหลือด้านล่าง
ข้างล่างนี่เก็บพวกกล่องรองเท้าอะไรอย่างนี้ได้เลย
ใช่แล้วก็ใส่พวกของซึ่งเราแบบเป็น
นะฮะ
utility area คือเราอาจจะใส่ของที่แบบชิ้นยาวหน่อยแล้วจะวางเสียบเข้าไปอย่างนี้ก็ได้มันก็ง่ายหน่อย
อืม อืม เครื่องดูดฝุ่นนี่ก็แอบเหมาะนะ
ไม้กวาดก็ได้นะอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
อืม ครับผม
ส่วนพื้นที่ตรงนี้เขาวางโต๊ะกินข้าวแบบ4ที่นั่งไว้ให้ดู
ซึ่งความจริงแล้วอันนี้เขาก็ไม่ได้ใส่มาให้นะคุณผู้ชม เราสามารถซื้อโต๊ะขนาดใหญ่ขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ
ใช่หรือบางคนอ่ะจริงๆอ่ะรู้ตัวเองว่าแทบจะไม่กินข้าวที่คอนโดเลยก็มีดังนั้นตรงนี้ก็ทำเป็นตู้เก็บของพื้นที่อย่างอื่นไป
อืม ใช่ ใช่ เพราะว่าก็ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วจะติดตู้รองเท้าตรงนี้อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ
ใช่แล้วก็ โต๊ะกินข้าวก็ใช้เป็นโต๊ะพับเก็บไว้แล้วเวลาอยากจะใช้งานเนี่ยก็พับออกมาคือเราจะพับเก็บที่อื่นหรือเราจะทำเป็นโต๊ะกินข้าวแบบพับติดข้างฝาก็ได้
ครับ อืม ครับ
มันจะได้ utilize พื้นที่ตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้นะคุณผู้ชม
อืม
ส่วนตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นประตูมันเป็นประตูออกไปครัวนะแต่เรายังไม่พาคุณผู้ชมไปดูพามาดูส่วนของ
อืม
living area ตรงนี้ก่อน
อ่ะ
พื้นที่ที่เป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่น living area ตรงนี้นะ
โซฟา
เขาวางโซฟาแบบนั่ง3คนได้มาวางไว้ให้คือจริงๆ
นั่งดูทีวีนะครับ อืม
space ตรงนี้มันยาวนะคุณผู้ชม
นอนได้นะครับ
คือ space ที่มันยาวแบบนี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมใส่โซฟายาวๆเพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้อง two bed
อาจจะอยู่กันมากกว่า2คนนะครับ
ใช่ดังนั้นเนี่ยเวลานั่งดูทีวีด้วยกันเนี่ยมันนั่งได้ 3-4 คนนะมันโอเคแต่คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้ว่างพอสมควร
อืม ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาโต๊ะเล็กๆมาตั้งไอ้เก้าอี้เล็กๆมาตั้งก็ได้
อาร์มแชร์อีกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่หรือเราจะใส่เป็นโซฟาตัว L ขนาดไม่ใหญ่มากก็ได้
ครับ อืม
คือมีโซฟาตัว L มันนอนหนุนตักกันดูทีวีได้มันก็สะดวกนิดนึงส่วนพื้นที่เนี่ยระยะดูทีวีมันค่อนข้างจะเหลือเฟือเลย
ใช่ ครับ
คืออยู่ในระยะประมาณ3เมตรนิดๆดังนั้นเนี่ย
เหลือ
ใส่ทีวีแบบ 60 นิ้วได้สบายๆ
แล้วยังเหลือระยะให้สามารถวางโต๊ะกลางได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคุณผู้ชมอันนี้เล็กไปหน่อยผมว่า
ใช่ ใช่ใช่ควรจะใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดโซฟาแบบนั่งกัน 3-4 คนเนี่ยโต๊ะตรงนี้มันจะต้องสามารถจะวางแก้วน้ำนู่นนี่นั่นหรือของกินเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ได้นะครับ
ใช่ ครับ
ตัวชั้นตรงนี้เขาไม่ได้ให้มานะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเราอย่าให้มันเสียเปล่านะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมอ่ะ built in ใส่เป็นพวกชั้นวางของ
ครับ
คือเก็บของไม่ได้เก็บของที่ใช้กันตรงนี้อย่างเดียวเก็บของที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมกันของคนในบ้านนี้ด้วยนะครับพวกหนังสือต่างๆอะไรต่างๆก็มาเก็บตรงนี้ได้นะครับก็จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดส่วนพื้นที่ที่เป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีอ่ะมันอยู่ติดกับระเบียงซึ่งระเบียงของที่เนี่ยมันมีระเบียง2ชุดชุดนี้จะเป็นชุดระเบียงแบบชมวิวไม่ใช่ระเบียงใช้งานนะเพราะว่ามันไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลยนะครับคือเปิดมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงโล่งๆแบบนี้เลย
เป็นระเบียงแนวยาวนะครับผม
ใช่คือสามารถเปิดรับวิวอะไรพวกนี้ต่างๆได้จัดสวนดอกมงดอกไม้เล็กๆได้นะครับคุณผู้ชมคือระเบียงตรงนี้มันมีความสำคัญตรงที่ว่าที่นี่มันเป็นคอนโด high rise ซึ่งมีวิวค่อนข้างจะสวยหลายๆห้องนะจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากบางห้องก็จะเห็นวิวของรัฐสภาแห่งใหม่ดังนั้นเนี่ยการที่ทำระเบียงที่เป็นระเบียงแบบชมวิวแบบนี้ไว้เนี่ยมันก็ดีกว่าการที่จะต้องเอาระเบียงมาร่วมกันเป็นระเบียงใช้งานมีคอมเพรสเซอร์แอร์นู่นนี่นั่นแล้วมันไม่ค่อยน่าใช้ไม่ค่อยน่าเปิดออกมาให้ชมวิวสวยงามเท่าไหร่คุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับส่วนฝั่งนี้นะฮะจะเป็นพื้นที่ครัวนะครับผมมีประตูบานทึบกั้นแบบนี้เปิดมาปุ๊บก็จะเจอครัวอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ
เปิดเบาๆหน่อยสิจะกระแทกพี่อยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวกระแทกนะครับเขามี door stopper อยู่ตรงนี้ไว้ให้นะครับ
ใช่แล้วครับ
แต่เวลาเปิดมาเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่า ไอ้ประตูครัวเนี่ยมันเป็นประตูไม้บานทึบ
ครับ
ซึ่งบางทีอ่ะมีคนทำครัวอยู่ข้างในถือของออกมาเนี่ยแล้วมีคนอยู่ข้างนอกเนี่ยเปิดเข้าเปิดออกหรือยืนอยู่เนี่ยมันกระแทกกันแล้วมันอันตรายนิดนึง
ครับ บางทีไม่รู้ไง
ใช่ดังนั้นมีวิธีการแก้ง่ายมากๆคุณผู้ชมก็แค่กรีดประตูเนี่ยนะแล้วก็ใส่เป็นช่องกระจกไว้
อ๋อให้มองเห็นกันก่อนนะฮะ
คือนอกจาก มองเห็นกันก่อนเวลาจะเดินเข้าเดินออกจะได้รู้ว่ามีคนจะถือของออกมาไหมเพราะว่าครัวเนี่ยประตูครัวเนี่ยมันสำคัญ
ครับ ครับแล้วบางทีเวลาเรายืนทำงานยืนทำครัวอยู่ข้างในเงี้ยปิดประตูไว้นะครับ
อืม อืม
ถ้าเกิดเราไม่มีช่องมันจะดูอึดอัดไปหน่อยนะครับอันนี้มีแสงเข้าได้จะโอเคกว่า
ใช่ ใช่นี่เคยทำครัวหรือเปล่าหรือเข้าครัวแค่ล้างจานอย่างเดียว
ก็เคยพี่แหมบางทีก็เข้าไปทำมาม่าอะไรแบบเนี้ย
รู้สึกอึดอัดขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้ชมในครัวเนี่ยเขาจะแบ่งพื้นที่ออกมาเป็น3ส่วนนะคือพื้นที่ส่วนที่เป็นครัวพื้นที่ส่วนที่เป็นห้องน้ำแล้วก็พื้นที่ส่วนที่เป็นระเบียงใช้งานแล้วเรามาค่อยๆดูกันว่ามันเป็นยังไงเริ่มจากวัสดุก่อนวัสดุในห้องอ่ะมันเป็นพื้นไม้ลามิเนตพอแยกมาเป็นวัสดุในครัวเป็นวัสดุกระเบื้องดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำไข่ตกแตกทำซอสหกอะไรเนี่ยมันจะล้างทำความสะอาดง่ายกว่านะครับที่เป็นเพราะพื้นมันพื้นล้างความสะอาดได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่วางตู้เย็น
เปิดประตูครัวมาปุ๊บเจอตู้เย็นเลยนะฮะ
มันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ คือมันสะดวกกว่า ส่วนตู้เย็นเนี่ยมันจะใส่ตู้เย็นใหญ่กว่านี้มากไม่ได้แล้วแหละคุณผู้ชมเพราะพื้นที่มันได้ระยะมาแค่นี้ แต่อาจจะเลือกตู้เย็นที่สูงหน่อยก็ได้สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่เก็บของในตู้เย็นมากๆ
ครับ
ตู้เย็นเนี่ยใกล้ๆตู้เย็นก็จะเป็น pantry ยาวเลยนะคุณผู้ชม ซึ่ง pantry เขาให้
อืม
pantry หน้าตาแบบนี้วัสดุแบบนี้มาเลย มีซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็วางเตาไมโครเวฟนะครับ
ครับผม
ตรงนี้มีพื้นที่เก็บของ ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าพื้นที่เก็บของมันน้อยไปนิดนึงสำหรับคนที่ชอบทำครัว
อืม
ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากคุณผู้ชมก็แค่เปลี่ยนตรงนี้บิวเป็นตู้เก็บของที่มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้เขาเว้นเอาไว้สำหรับการให้เราวางเตาทำเตาเอง
อืม ครับ
ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ที่เว้นเอาไว้สำหรับให้เราติดเครื่องดูดควันเองนะครับ
อืม พี่โอแต่ว่าข้างล่างมันมีเครื่องซักผ้าอยู่แล้วมันวางเตาคู่กันได้อย่างนี้เหรอครับ
วางได้นะ คืออันนี้เป็นเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าเนี่ยมันสะดวก คือเปิดปุ๊บเอาผ้าออกไปตากได้ง่าย ๆ แต่มันก็จะมีคนกังวลว่าถ้าวางเตาด้านบนเนี่ยมันจะสะดวกไหมอะไรยังไงจะรู้สึกเป็นยังไง จริงๆอ่ะมันวางได้นะคุณผู้ชมแต่เลือกเตานิดนึง ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะผมอยากให้ใช้เตา induction คือมันง่าย มันไม่ต้องมาเจาะอะไรใหม่ด้วย ติดแค่ตัว hood ดูดควันก็พอ
ครับ
แล้วเตา induction เนี่ยเวลาเราไม่ใช้งานเรายกเก็บได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะได้เป็นพื้นที่เตรียมนู่นทำนู่นทำนี่ได้
อืม
บางทีเราอยากจะหยิบผ้าเอาตะกร้าผ้ามาวาง ถ้าตรงนี้มันเป็นเตาแบบถาวรเนี่ย
อ๋อ
เป็นเตาไฟฟ้าถาวรเนี่ย มันก็ไม่อยากจะเอาตะกร้าผ้ามาวางอะไรต่างๆใช่มันก็สะดวกเพราะเขามีปลั๊กมีอะไรมาให้แล้วนะครับ
ก็เป็นแบบเตาแบบเสียบปลั๊กใช้อะไรอย่างนี้นะฮะ
เตา induction มันก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากด้วยสำหรับการใช้งานในคอนโดมิเนียม ส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดเครื่องดูดควันไม่ใหญ่มาก เราก็ยังสามารถที่จะเปิดหน้าต่างตรงนี้เพื่อระบายอากาศระบายควันในครัวออกไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวระเบียงตรงนี้เป็นระเบียงที่เป็นระเบียงใช้งานนะ คือเราเอาผ้าเอาของมาตากมันง่ายมันสะดวกมีพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่คงจะเพียงพอกับการตากเสื้อผ้าตากอะไรต่างๆ ที่เป็นของใช้ส่วนตัวเราอยู่แล้ว แล้วมันก็คงจะแห้งง่ายมากเลยคุณผู้ชม เพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้3ตัวมันจะเป่าลมร้อนออกมา ช่วยทำให้ผ้าเราเนี่ยอบแห้งง่ายได้อย่างรวดเร็วเลยครับ
ส่วนทางฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นทางเข้าห้องน้ำนะครับซึ่งจะอยู่ติดกับส่วนครัวเลยนะครับผมตรงนี้เขาจะมีธรณีกั้นนิดนึงนะฮะเพื่อกันไม่ให้น้ำจากในห้องน้ำมันออกไปที่ครัวได้นะครับ ฟังก์ชันของในห้องน้ำเนี่ยก็จะออกแนวมาตรฐานนะครับผมมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้วติดกระจกเงามาแล้วนะครับตรงนี้ด้านหลังจะมีเคาน์เตอร์สำหรับวางของเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะฮะแล้วด้านในเนี่ยที่เป็นส่วนเปียกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ shower box นะครับผมซึ่งเขาไม่ได้ติดฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้มาให้อันนี้เขาติดให้ดูเฉยๆซึ่งผมก็แนะนำว่าควรจะไปซื้อมาติดนะครับคุณผู้ชมมันจะได้กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งกันอย่างชัดเจนนะครับอันนี้เขาก็ติดพวกฉาก ฝักบัวมาให้แล้วแล้วตรงนี้ก็มีพื้นที่สำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม
คุณผู้ชมห้องน้ำที่นี่มันมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอยู่ทางด้านนี้นะ
ครับผม
คือจริงๆอ่ะห้องนี้เป็นห้อง two bedroom ที่
อืม
มีห้องน้ำ2ห้อง ห้องหนึ่งอยู่ในส่วนครัวแบบที่เราเห็นเมื่อกี้
อืม ครับ
ส่วนอีกห้องนึงเนี่ยจะเป็นห้องน้ำหลักที่อยู่ตรงนี้
อยู่ด้านหน้าห้องนอนทั้งสองห้องนะครับ
ใช่มันจะมีห้องนอนเล็กอยู่ด้านนี้ ห้องนอนใหญ่อยู่ทางด้านนี้
ครับ
ห้องน้ำ2ห้องเนี่ยมีความจำเป็นสำคัญสำหรับห้อง two bed นะเพราะว่าบางทีห้องเนี่ยมันอยู่กัน3คน4คน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะเข้าห้องน้ำพร้อมกันทั้ง 2ห้องอยู่แล้วนะครับต่อให้ห้องนี้อยู่แค่2คนก็ยังมีโอกาสเข้าห้องน้ำพร้อมกันอยู่ดี
ใช่ ถูก
ดังนั้นเนี่ยการมีห้องน้ำสำรองไว้มันดีกว่านะครับตัวห้องน้ำก็ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำหลักก็ไม่ได้มีอะไรมากมีอ่างล้างหน้า
ครับ
โถสุขภัณฑ์พื้นที่อาบน้ำคล้ายๆสเปคคล้ายๆกับห้องน้ำเมื่อกี้เลยเพียงแต่ว่าพื้นที่มันจะจัดออกมาได้ใหญ่น่าใช้กว่าเท่านั้นเอง
ส่วนฟังก์ชันต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กเรามาดูกันว่าห้องนี้เขาจัดกันมาเป็นแบบไหนนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้เขาไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์มาให้เรานะครับอันนี้เขาจัดมาให้ดูเฉยๆเขาวางเตียงขนาด3 ฟุตครึ่งแบบนี้นะฮะแล้วก็ติดพวกตู้เสื้อผ้า โต๊ะแต่งหน้าไว้ตรงนี้นะครับผมมีตู้ข้างๆเตียง1อันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ที่เว้าเข้าไปตรงผนังตรงนี้นะครับเขาก็วางเป็นชั้นวางของแบบนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น กระจกที่เป็นหน้าต่างอยู่ทางด้านปลายเตียงนะครับคุณผู้ชมการที่เขาจัดห้องแบบนี้เนี่ยโอเคมันก็ดูเหมาะสมโอเคดีนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่สามารถติดทีวีปลายเตียงแบบนี้ได้แต่ว่าเวลาเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่เองอะคุณผู้ชมความจริงเราสามารถจัดใหม่ก็ได้นะครับคือเราอาจจะวางเตียงในแนวนี้นะครับหันเตียงไปทางนู้นแทนนะครับแล้วพื้นที่ที่เว้าอยู่ตรงนี้เราก็จัดเป็นชั้นวางทีวีใส่ไปเลยนะครับแถมยังสามารถนอนดูวิวพร้อมกันได้ด้วยส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็มาหลบอยู่ที่กำแพงฝั่งด้านนี้แทนครับผม
คุณผู้ชมห้อง Master Bedroom อยู่ทางด้านนี้ครับ ตัวห้องเนี่ยจัดพื้นที่มาให้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับขนาดโดยรวมของห้อง ตรงนี้เขาจัดเป็นเตียง 6 ฟุตไว้ให้ ซึ่งก็คงจะนอนสบายอยู่ เพราะว่าเหลือพื้นที่ข้างเตียงให้เรากลิ้งลงไปหลบได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ทีวีปลายเตียงติดได้ แต่เวลาเราติดอย่าติดแบบเขานะ นี่คือเขาติดเตี้ยไปหน่อยนึง จริงๆอ่ะเราติดยกขึ้นมาสูงกว่านี้หน่อยก็ได้ แล้วมันยังเหลือ space อีกนิดนึงให้เราสามารถบิวตู้เล็กๆสำหรับวางของอะไรพวกนี้ได้ด้วยครับคุณผู้ชม พื้นที่ที่เป็นตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ทางด้านนู้นนะครับ คือได้พื้นที่เต็มผนังไปเลย ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าจัดดีๆก็อาจจะเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นส่วนของไฮไลท์ของห้องก็คือห้องเนี่ยมันเป็นห้องมุมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะใส่พื้นที่ที่เป็นส่วนของกระจกรับวิวมาเนี่ยหน้าต่างรับวิวมาเป็นแบบ bay window ทำให้เวลาเรานอนเนี่ยเราจะสามารถเห็นวิวทางด้านปลายเตียงได้ แล้วก็เห็นวิวทางด้านข้างของห้องได้ด้วยนะครับ ซึ่งห้องแต่ละห้องอ่ะวิวมันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม อย่างห้องนี้ก็จะได้วิวเป็นแบบแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นเรียกว่า รถไฟฟ้า แนวรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะเป็นวิวที่ค่อนข้างที่จะ unique มากๆนะครับ แต่บางห้องอาจจะเห็นสัมปายะสภาสถาน หรืออาจจะเห็นเป็นส่วนของ city view ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ สามารถเลือกวิวได้เองครับ และนี่ก็จะเป็นห้องตัวอย่างกับภาพรวมของโครงการทั้งหมดที่เราพาคุณผู้ชมมาดู เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูห้องตัวอย่างเสร็จไปแล้วนะครับผมพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครพี่
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มองหาโครงการที่อยู่ในย่านแถวๆแบบบางซื่อบางโพเตาปูนแถวนี้นะ
ครับผม
แล้วก็เลือกโครงการที่พอจะเดินไปในระยะรถไฟฟ้าได้
อืม
ซึ่งแถวๆนี้เขามีจุดเด่นที่เรียกว่าโครงการหลายๆโครงการมันก็เกาะแนวรถไฟฟ้าอยู่แล้ว
อืม
แต่การที่เราจะเลือกโครงการนี้มันมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับมันก็คือเรื่องของวิว
อืม
คือโครงการมันเป็นตึกสูงซึ่งมีวิวเปิดโล่งที่ค่อนข้างที่จะมากดังนั้นเนี่ยโครงการเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบวิวมากๆครับคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ The Tree Interchange จากบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการนะครับอย่าลืมเข้าไปที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมแล้วก็กลับมาติดตามรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับทางช่อง Money Channel เวลา 11 โมงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับในวันที่ 25-28 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับทาง Think of Living ของเราก็จะมีการจัดงานอีกครั้งหนึ่งที่สยามพารากอนนะครับผมซึ่งรูปแบบของงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดกันในภายหลังนะครับผมวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเที่ยวบางโพกันไหม
ไปทำไหนพี่
ไปดูสาวบางโพไป
สาวบางโพบางโพนี่มันนานแล้วนะพี่
เดี๋ยวพี่พาไปดู